Fall in love，整个世界那么甜。
อย่างพวกเหล้าเนี่ย แต่ละขวดมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะขวดที่มีอายุ ได้ดื่มมัน นั่นเป็นความโชคดีที่มีแค่หนึ่งเดียว เคยดื่มเหล้าหวานไหม
อร่อยไหมคะ
ก็เหล้านี่แหละ แต่อยู่ใน list เมนูของหวาน ไม่เลวนะ ลองดูไหม รอเดี๋ยวนะ พี่ผิง
เออ
เหล้าเก่าที่พี่เปิดคราวก่อนยังเหลืออยู่ไหม
เหล้านั่นเหลืออยู่นิดหน่อย
ขอแก้วหนึ่ง
แต่เธออาจจะไม่ชอบก็ได้ ฉันเลือกอันที่เด็กผู้หญิงชอบให้นายดีกว่าเนอะ
ไม่ได้ จะเอาขวดนั้น
ทำแบบนี้ทำไม
ตกลงจะขายไม่ขาย
<laughs> ก็แค่รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นนี่ฮะ เธออาจจะไม่ชอบก็ได้ จะไปบอกว่าแพงแค่ไหนก็ไม่ได้อีกจริงไหมเสียหน้า แต่ถ้าไม่บอกเธอว่าแพงขนาดไหนก็ไม่เห็นถึงความจริงใจของนายอะ
พูดมากนะ ฟังแล้วปวดหัว
เออได้ไม่พูดแล้ว อืมอ่ะ อืม
รีบเท เทให้หมดเลย เหลือแค่นี้พี่ก็ขายไม่ออก
ปกติลูกค้าคนอื่นไม่ได้เยอะขนาดนี้เนอะ
ขอบคุณนะ
ทำไมต้องเอาขวดนี้ให้ได้ แปลกจริงๆอืม มันพิเศษตรงไหนเนี่ย
อันนี้เป็นเหล้าหวานเหรอ
ลองชิมดู เป็นเหล้าหวานเก่าที่รสชาติดีเลย หายากนะ
คุณเคยดื่มไหม
ตอนเปิดเหล้าเมื่อเดือนก่อนดื่มไปแก้วหนึ่ง อย่างพวกเหล้าเนี่ย แต่ละขวดมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะขวดที่มีอายุ ได้ดื่มมัน นั่นเป็นความโชคดีที่มีแค่หนึ่งเดียว ที่อยู่ในมือคุณ เป็นแก้วสุดท้ายแล้ว
งั้นฉันต้องตั้งใจชิมเลยล่ะ ฉุนจังเลย บาดคอนิดหน่อย แต่ก็หวานนิดๆนะ อร่อยใช้ได้เลย
สวัสดีครับพี่ผิง อ่า เหล้าขวดนี้เป็นเหล้าดีรสชาติดีทุกครั้งที่เปิดดื่ม ตัวเองกินฮอทดอกข้างทางแต่ให้คนอื่นดื่มเหล้าชั้นดีฉันไม่เชื่อหรอกว่านายไม่คิดอะไรกับเธอนะ
ฉันเจอข้อดีแล้ว ดื่มเหล้าอันนี้หลังกินซีฟู้ดสบายท้องมากเลย <laughs>